สวัสดีครับ วันนี้ พาทุกท่านมา แกะกล่องเครื่องมือนะครับ ตัวนี้สั่งจาก Lazada นะครับ นี่นะครับ เป็นชุดไขควงนะครับ ประแจบล็อก ดูห่อเป็น กันกระแทกมาอย่างดี บับเบิ้ล ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ราคาตัวนี้ก็ถูกมากนะครับ ห้าสิบเก้าบาท ค่าจัดส่งอีก สี่สิบ บาทนะครับ รวมเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท เราจะมาดูกันว่า เครื่องมือราคาไม่ถึง สองร้อย บาทนี้มัน จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ก็สั่งช่วงโปร วันที่ เก้า เดือน เก้าพอดีนะครับผม เจ้านี้ก็ราคาถูกสุดแล้วนะครับ โอ้เรื่องแพ็กเกจการห่อนี่ถือว่าผ่านเลยนะครับ ก็นี่นะครับตามหน้ากล่องเลย สี่สิบหก ชิ้นนะครับ รวมอยู่ในนี้นะครับ ดูสภาพไม่มีอะไรแตกหัก น่าซื้อมากนะครับ ราคาแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น โอ้โห ไม่ถึง สองร้อย ดูกล่องสีส้มสวยเชียว นี่นะครับ แกะออกมาก็จะเห็นนี่นะครับ โอ้ น่าใช้เหมือนกันนะครับนี่ ก็ความคาดหวังก็คือไม่ได้กะว่าจะมาเจาะงานหนัก หรือว่าเอามาขันงานหนักนะครับ ก็ใช้พวกงานเกี่ยวกับพวก ทำ ซ่อมพัดลมแกะ อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ ไม่ได้ไป ไม่ได้คาดหวังว่าจะเอาไปขันกับพวกน็อตสำหรับงานยึดเป็นงาน ซ่อมบำรุงงานประปาอะไรพวกนั้นนะครับ ไม่ได้หนักขนาดนั้น เอาเป็นแค่ งานขันอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอ้ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับดู ก็มีครบไม่ขาดนะครับ มี ตัว ข้อต่อแบบดัดงอได้ แต่รู้สึกว่าจะแข็งมากเลย ดัดไม่ได้ มีข้อต่อกับบล็อกนะครับ มีตัวก็แกรกตัวเล็กมาตัวหนึ่ง โอ้ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับ มีติดบ้านไว้ไม่ผิดหวังแน่เลย ก็โอเค สภาพงานก็ ดูดี ดูตัวดงตัวด้าม ไม่ดูงานไขควง นี่ฮะ ถือว่าโอเคดีอยู่นะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจความแข็งนะครับก็แนะนำว่าก่อนใช้งานนะครับก็เอาไปเผาไฟแล้วก็ชุบแข็งนะครับ จะชุบน้ำหรือว่าชุบน้ำมันก็ สุดแต่ที่ท่านชอบเลยนะครับก็ไปชุบแข็งก่อนก็ได้ แต่นี่ดูแล้วก็น่าจะ แข็งพอใช้ได้ อย่าลืมนะครับราคามันแค่ ไม่ถึงสองร้อยบาทก็อย่าไปคาดหวังอะไรกับมันมากนะครับผม คือมีตัวมาให้เรา ใช้งานได้ขันได้ก็โอเคแล้ว เดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะครับว่าขนาดเท่าไหร่ ตัวหัวไขควงนะครับก็ ไม่มีแม่เหล็กนะครับ ก็เป็นข้อด้อยนิดนึงใครจะใช้เป็นแม่เหล็กก็ลองไปหาแม่เหล็กฮาร์ดดิสก์นะครับมา ติดไว้ กับตัว ข้อต่อต่างๆนะครับก็จะช่วยให้ มีกำลังแรงดูดมากขึ้นนะครับผม แต่ของผมจริงๆซื้อมา ก็ไม่ได้สนใจของพวกนี้เท่าไหร่นะครับ ก็ตั้งใจว่าจะเอามา เพื่อว่าจะเอาตัว ประแจกอกแกกพวกนี้นะครับข้อต่อพวกนี้นะครับแล้วส่วนหัวไขควงนี่ ยังไงมันก็ส่วนมากมันก็จะมีสภาพที่ยับเยินอยู่แล้วเราก็เอาไปค่อยไปซื้อของที่มีราคา สูงขึ้นมาใช้ต่างหากอีกนะครับมันก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ครับเดี๋ยววัดขนาดให้ดูนะครับผม จะเห็นชัด ขนาดกล่องก็ประมาณ ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่เซน ถ้าพับก็มากว้างก็ประมาณ สิบสองเซนครับ ก็ถือว่าขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ ที่ตัวกล่องนะครับก็จะมีบอกนะครับว่า มีเบอร์ไหนบ้างนะครับก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ตรงตามกล่องที่ระบุไว้นะครับ ลูกบล็อกเบอร์ใหญ่สุดก็เบอร์สิบสี่นะครับ ซึ่งก็ส่วนมากก็ได้ขันหลายอย่างนะครับ ที่มีขนาดเบอร์สิบสี่นะครับ ก็มี ก็พอที่จะสามารถซ่อมมอเตอร์ไซค์ได้นิดหน่อยนะครับ เบอร์สิบสี่ ก็พอได้อยู่ เล็กสุดก็เอาไว้ขันพวกคอมพิวเตอร์นะครับ ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยววัดด้ามกกแกกให้ดูนะครับ นี่นะครับ กกแกกก็ขนาดประมาณ สิบห้าเซนนะครับหกนิ้ว ก็ ถือว่าได้เลย จับก็ถนัดมือดี ก็พอได้ ตัวด้ามไขควงก็ยาวพอกันนะครับ ตัวด้ามไขควงนะครับ ที่ก้นก็จะมีช่องนะครับ สำหรับประกอบใส่กับ ตัวประแจกอกแกก สามารถทำให้เราหมุนได้เร็วขึ้นนะครับ ช่วยเพิ่มแรงในการขัน มือหนึ่ง จับด้ามอีกมือหนึ่งก็จับกอกแกก เวลานั้นก็ ออกแรงมือนี้ เวลาขัน เวลาคลายกลับก็ใช้กอกแกกคลายกลับมันก็จะ ทำให้เราขันได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่ง เวลาใช้งานก็เลือกได้นะครับ จะต่อเป็นอะแดปเตอร์ตัวไหน ต่อกับหัวตัวไหนก็ใช้ได้นะครับ อย่างจะขันใน ขันแบบในซอกอย่างนี้นะครับ ก็ใช้อย่างนี้ก็ได้นะครับ ก็ขันได้เหมือนกันเนี่ย ก็ กลายเป็นหัวฟรีไปเลยก็ได้ หรือจะต่อตรง อย่างนี้นะครับ ก็กลายเป็นไขควงธรรมดานะครับ ก็ไขพวกอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ไฟฟ้านี่ก็ ไม่น่าจะมีปัญหาได้ ก็ถือว่า ค่อนข้างครบนะครับ มีตัวทีมาให้ด้วย ก็โอเคนะผมว่า ในราคาสองร้อยบาท อย่างที่บอกนะฮะ ใคร จะเอาไปใช้ก็ ใช้งานหนักหน่อยก็ แนะนำให้เผาไฟแล้วก็ชุบแข็งก่อนนะครับผม ก็จะได้ ใช้ได้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ส่วนตัวผมนี่ก็ถูกใจมากฮะ ก็โอเคเลย เพราะว่าส่วนตัวก็ขันพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าครับ ไม่ได้ถึงกับขั้นต้องไปขัน งานที่หนักนะครับ จะเป็นงานหนักก็เจาะน้ำก่อนนะครับผม ตัวนี้ก็มีทั้ง จับสั้นๆอย่างนี้นะครับ ก็แกลกก็ใช้ได้ครับที่ใช้ก็กดตัวนี้ก่อนนะครับ กดตัวนี้ลูกปืนมันจะยุบนะครับ เวลาใส่ก็กดก่อน ปึ๊บ ล็อกไม่ ล็อกแน่นทีเดียวนะครับไม่หลุดนะครับนี่ ต้องกดก่อนกดถึงถอดออกได้โอ้ โอเคเลย ดีเลย ชอบเลยตัวนี้ไม่เข้านะครับดันก็ไม่เข้าต้องกดก่อนนะครับ โอเคเลย ถือว่างานดีเลย ก็สามารถต่อไว้ให้ยาวขึ้นได้นะครับ นี่เลย โอ้โอเคเลย นี่นะครับ จับแล้วก็ห้อยตัวได้นิดนึงนะครับไม่ถึงกับว่า ล็อกอยู่นะครับเพราะว่ามีลูกปืนตัวเดียวนะครับ แต่การถอดการดึงนี่ก็ถือว่าแน่นพอสมควรนะฮะ โอเคเลยแหละ ต่อให้ยาวเพิ่มอีกก็ต่อได้เลยครับนี่ต่อให้ยาวเพิ่มอีก ก็ได้นะครับ ก็โอเคคุ้มค่าใน เรทราคานี้นะครับ ถือว่าดีเลย ครับเดี๋ยวก็มาลองทดสอบ ขันน็อตที่เจาะยึดผนังไว้นะครับเป็นพุกพลาสติกนะครับยึดชั้นไว้ ก็ลองไขดู โอเคไขได้ ไขออกได้ลองไขเข้าดูไขเข้าก็ปรับตัวนี้นะครับ โอเคฮะใช้ได้เลย งานก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวลองไขน็อตกรอนประตูดูบ้างนะครับที่ติดอยู่กับ วงกบตัวนี้นะครับลองดู ก็ค่อนข้างแน่นทีเดียวนะครับก็ ก็ไขพอได้นะฮะ เดี๋ยวไม่โฟกัสเดี๋ยวลองไขดู ครับผม หลังจากที่ลองไข มาสองจุดนะครับ ไขวงกบ ตูไม้ครับ ก็จะเห็นว่า เห็นไหมฮะ ตรงปลายหัวก็เริ่ม มีอาการแบบเป็นรอยแล้วนะครับ ก็แสดงว่ามันไม่แข็งมากนะครับผม ใครที่ต้องการเอาไปใช้ก็ ลอง นำไปชุบแข็งก่อนนะครับ อีกอย่างหัวที่ผมใช้อาจจะ มีขนาดเล็กไปไม่เหมาะสมกับน็อตนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนหัว เอาที่ใหญ่ขึ้นไปลองดูอีกทีหนึ่ง ครับผมสำหรับงานเหล็กงานไม้ก็แนะนำว่าให้เจาะนำก่อนนะครับ ที่เหมาะสมกับพวกงานนี้นะฮะ ประกอบอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างนี้ครับนี่ขันหน้ากงหน้ากากนี่ฮะขันเข้าขันออกนี้ ได้สบายเลย โอเคฮะทำงานง่ายขึ้นเยอะ ตัวดอกก็จับหัวน็อตก็ค่อนข้างดีนะครับ ก็ถือว่าโอเคแหละ นี่ครับสภาพหัวก็ ประมาณนี้ครับ สรุปว่าก็ คุ้มค่านะครับกับราคาไม่ถึงสองร้อยบาท เหมาะแก่ การซื้อมาติดบ้านไว้นะครับเป็น อุปกรณ์ ทำงานยามฉุกเฉินนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ ผู้ที่สนใจนะครับตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับผม วันนี้ก็ ลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับผม